สวัสดีค่ะมาพบกับแม่นุชอีกแล้วนะคะในช่องแม่นุชน้องนาถกินอยู่แบบบ้านๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แม่นุชด้วยนะคะ วันนี้แม่นุชมีมะม่วงค่ะพี่น้องจ๋ามะม่วงมานำเสนอเนาะทำน้ำปลาหวานกินค่ะ มาค่ะ อากาศร้อนๆเนาะ ได้มะม่วงเปรี้ยวๆสักหน่อยก็จี๊ดจ๊าดค่ะ มะม่วงแก้วค่ะพี่น้อง จี๊ดจ๊าดสะใจค่ะ โอ้ยน้ำลายแตกพี่น้อง แซ่บมากค่ะ ไหมคะ
ไม่อันนี้ด้วย พริก
สะใจพี่น้องมาเด้อกินมะม่วงกับแม่นุช อากาศมันร้อนมากจ้ะพี่น้องจ๋าโคราชวันนี้ ข้าวปลาไม่หิวเลยเลยหิวของเปรี้ยวจ้ะ ว้าน้ำลายแตก มานี่ค่ะ มานี่ค่ะ ทำอะไรคะ โอ้ยสะใจพี่น้องน้ำลายแตก กินแล้วอย่าเพิ่งกินน้ำเด้อพี่น้อง ถ้ากินมะม่วงเปรี้ยวเสร็จแล้วอ่ะ กินน้ำเลยมันอาจจะทำให้เรา จูดๆได้นะคะ มันเป็นวูบๆวาบๆเนาะ สะใจพี่น้องจ้ะ มาเด้อมากินมากินเปรี้ยวด้วยกันเด้อพี่น้อง โอ้ย ทำทีละน้อยค่ะน้ำปลาหวาน โอ้ยสะใจพี่น้องอย่ากินมากเนาะอากาศร้อนๆเดี๋ยวจะจุดๆเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะทุกการติดตามนะคะขอบคุณที่รับชมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แม่นุชด้วยนะคะ โทรศัพท์ก็เป็นอย่างดูพี่น้องมือวืบวืบวาบเนาะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณทุกกำลังใจมาเด้อมากินเปรี้ยวด้วยกัน สำหรับคลิปนี้แม่นุชฝากไว้เท่านี้นะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ